สวัสดีครับทุกคนผมนายช่างป้อมนะครับ วันนี้จะมา ชวนทุกคนนะครับ กินข้าวกันนะครับ ก็ในสภาวะโควิด อย่างนี้นะครับ ก็ที่ร้านอาหารเราไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ไปนั่งกินไม่ได้นะครับ เราก็ ซื้อมากินที่บ้านนะครับ หรือถ้ามีเวลาก็แกงเองครับ วันนี้เมนูที่นำเสนอนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ กับข้าวบ้านๆภาคใต้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า แกงวัวครับ แกงวัวหรือแกงเนื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมีปลาทอดนิดนึงนะครับ เพราะว่ากินกับแกงเผ็ดนะครับ ปลาทอดนี้เขาเรียกว่า ปลาเสียดนะครับ ปลาเสียดหน้าตา ตัวเป็นๆยังไงไม่รู้ แต่พอ ทอดออกมา กินแล้วมันอร่อยนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้อีกอย่างนะครับ ผักเหนาะนะครับ ผักเหนาะก็หากันง่าย ๆ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ลูกตอเริ่มมีแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียกว่ายอดหมุยนะครับ รูดใส่ปากได้เลยนะครับ เวลาเริ่มกินก็อย่างนี้นะครับ นี่ข้าวนะครับ นี่ผมก็กินไปบ้างแล้วนะครับ นี่ผมก็จะกิน เราต้องตัก ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะครับ แกงวัวนะครับ มัน ต้องทั้งน้ำทั้งเนื้อแกงวัวยิ่งใส่หัวข่ายิ่งอร่อยครับ ราดลงไปนะครับ แล้วแต่บางคนชอบ น้ำซอกๆหรือว่าชอบน้ำเจิงๆนะครับ ผมนี่ชอบน้ำแกงมากนะครับ ก็ซาวข้าวนะครับคลุกๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบสไตล์ของผมเนี่ยก็จะต้อง เอายอดหมุยเนี่ยมารูดใส่เข้าไปในแกงเลยนะครับ รูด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 ใส่เข้าไปนะครับ บางคนอาจจะกินข้าวเข้าไปก่อน กินแกงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ รูดทีหลังนะครับ แต่อย่างนี้อร่อยกว่าครับ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เพื่อความเข้ากันนะครับ เราก็ราดน้ำแกงทับลงไปหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวพอกิน คำนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องตามด้วย ปลาทอด แล้วก็ลูกตอนะครับ ข้าวน้อยๆกับเยอะๆครับ นี่ครับ ปลาเสียบนะครับ ก็หักมานะครับค่อยๆกินนะครับอย่ากินมากแรงนะครับ มันเค็มนิดนึงครับ คือยอดหมวยเนี่ยมันสองนะครับ มันสองนิดๆนะครับ แต่ถ้าอยากให้ได้แรงกว่านั้นนะครับ ต้องหนอลูกตอนะครับ นะครับ ลูกตอ บางคนกินทั้งเปลือกนะครับ บางคนก็แกะ บางทีก็แล้วแต่อารมณ์ครับ ผมก็กินทั้งเปลือกเหมือนกันนะครับ บางคน ไม่ใช่คนใต้นะครับ อยากจะรู้ว่ากินทั้งเปลือกกินไงครับ ก็เด็ดๆเล็มๆออกหน่อยครับ ให้พอมีเปลือกอยู่บ้าง อย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย สุดยอดเลย เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ราดเข้าไปเยอะๆน้ำเนี่ย นะครับ ซาว ตามสูตรเดิมนะ แล้วก็ อย่าลืมยอดหมุยนะ ยอดหมุยสมัยนี้มีราคาแล้วนะยอดละ10 บาทแล้วสตอนี่ก็เริ่มออกนะ4 ฝัก 4 ฝัก 40อ่ะตกฝักละ10 บาทแล้วอ่ะแพงชิบหายเลย แต่อยากกินนะก็ต้องไปซื้อ ที่บ้านไม่ได้ปลูกเอง รูดไป ยอดหมุย ยอดหมุยนี่นอกจากกินกับแกง เคี่ยวพริกก็กินได้นะแกง ขนมจีนก็ได้นะขนมจีนก็อร่อยนะ เพลงกำลังเข้าเลย กินข้าวฟังเพลงนี้ได้แรง นี่ นะราดเข้าไป ราดจนน้ำแกงจะหมดแล้วเนื้อยังเหลือ สาวเข้าไปอย่างนี้เลย สาวเข้าไปเลยนะ นี่สาวเข้าไปอย่างนี้เลย นะ แล้วก็กิน ง่ายๆแบบบ้านๆ นะเราปลาทอด
โอปัตตานีรักกันมาเถิดพี่น้อง
ลูกบอก
จับมือปรองดองด้ามขวานไว้ให้
กินทั้งเปลือกก็ได้
น้องฟังเสียงดีลุงยี่งาสายหน้าโช
กินทั้งเปลือกเนี่ยมันจะ
ไม่มีตรอมตรง
ฝาดๆนิดๆแต่มันจะไม่เหม็นสตอมากเลยนะ
โอบางนาราเพลิงตาถึงใจ แล่งแลยิ่งใหญ่ จนรัก
ลองทำแบบนี้ดูนะลองไปซื้อมากินดูนะ ช่วง กินข้าวอยู่บ้านช่วงนี้ นะ ต้องกินข้าวอยู่บ้านแล้วเพราะฉะนั้นก็ ขยันหน่อยไปหาผักเหนาะตามหลาดตามอะไรเนี่ยนะไปก็ใส่หน้ากากด้วยนะ ใส่หน้ากากล้างมือหน้ากากสองชั้นนะเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็เอากลับมากินที่บ้านก่อนกินที่บ้านนี่ก็ล้างให้ดีด้วยนะผักนะ <coughs> เพราะว่าผักพวกนี้พอเริ่มมีราคาเนี่ยเขาจะใส่ยานะต้องระวัง นะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย